คิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อไฟถนนรุ่นนี้มา ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นไฟถนนรุ่น ห้า ช่องนะทุกคน เป็นไฟถนนรุ่นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ อ่าสำหรับตัวนี้เนาะเขาเขาก็จะชาร์จกลางวันกลางคืนติดเองนะคะ อ่าตัวนี้มีอะไรให้บ้างก็จะมีโคมให้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์พวกน็อตขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยให้หมดเลยเนาะ รวมถึงรีโมทด้วยนะ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ อ่า เพราะว่าเขาเป็นแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะ ข้างหลังแผงเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะวัดข้างหลังให้ดูนะว่าโคมเขาจะใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะ แน่ อะ ให้ดูกันแบบนี้ไปเลย นี่นะคะ โคมเขาจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะทุกคน ความกว้าง ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะ ประมาณนี้นะคะ หากใครสนใจเราก็ปักตะกร้าให้แล้วนะ